สวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่าน ลูกๆแจ้งวิทยาทุกคนค่ะ วันนี้คุณครูพี่เนตรจะชวนเด็กๆไปเรียนรู้หน่วย ฤดูฝนและฤดูหนาว เรื่องประโยชน์และโทษของฤดูฝนแล้วก็ฤดูหนาวค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องประโยชน์และโทษของฤดูฝนกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเริ่มด้วยฤดูฝนค่ะ เรามาดูประโยชน์กันนะคะ ข้อหนึ่ง อ่าเพิ่มความชุ่มชื้นในดินและอากาศค่ะ ข้อสอง จะทำให้มีปลานะคะชุกชุมและจะทำให้ผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยมีมากเพิ่มขึ้นค่ะ ข้อสาม อ่าลดปัญหาภัยแล้งนะคะ ข้อสี่ ทำให้เขื่อนนะคะมีน้ำเก็บไว้ผลิตกระแสไฟฟ้าค่ะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ ค่ะทำให้อากาศเย็นสบายน่านอนหลับค่ะ ข้อที่หกนะคะ ทำให้มีการกักเก็บน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้งนั่นเองค่ะค่ะเรามาต่อกันด้วยโทษของฤดูฝนนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ อันตรายที่เกิดจากธรรมชาติ เช่น ฟ้าผ่า น้ำท่วม พายุต้นไม้โค่น หลังคาพัดปลิว น้ำท่วม เป็นต้นค่ะ สอง สัตว์มีพิษเข้ามาในบ้าน เช่น ตะขาบ งู แมงป่อง เป็นต้นค่ะ ข้อสาม อันตรายจากไฟฟ้า เช่น ไฟรั่ว ไฟดูด ไฟช็อต ข้อที่สี่นะคะ โรคติดต่อหรือโรคระบาดที่เกิดในหน้าฝนค่ะ เช่น ไข้หวัด หลอดลมอักเสบ ปอดบวม หรือไข้หวัดใหญ่ และโรคที่สำคัญมากเลยค่ะ โรคไข้เลือดออกเป็นต้น ห้า อันตรายจากอุบัติเหตุในการเดินทาง เช่น ถนนลื่น ทำให้ผู้ขับขี่นะคะเกิดอันตราย เพราะฉะนั้นเด็กๆนะคะจะต้องใช้ความระมัดระวังในการขับขี่ค่อนข้างสูงค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูพี่มุกนะคะ คุณครูพี่มุกจะพาเด็กๆมารู้จักกับประโยชน์และโทษของฤดูหนาวค่ะ มาเริ่มจากประโยชน์ของฤดูหนาวนะคะ ฤดูหนาวเหมาะแก่การท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะคะ อย่างเช่น การขึ้นดอยไปรับลมหนาว ชมดอกไม้สวยงามต่างๆนะคะ หน้าหนาวนะคะ เราก็จะไปชมทะเลหมอก เก็บพืชผักในฤดูหนาวนะคะ อย่างเช่น สตรอเบอรี่ ส้มเขียวหวาน กีวี และแอปเปิลค่ะ ต่อมานะคะมาดูโทษของฤดูหนาวกันค่ะเด็กๆ ฤดูหนาวมีโทษอย่างไรกันบ้างนะคะ เริ่มจากข้อหนึ่งค่ะ หนึ่งทำให้ร่างกายของเรานะคะหนาวสั่นค่ะเด็กๆ หนาวสั่น เพราะร่างกายควบคุมอุณหภูมิให้ต่ำลงนะคะ เมื่ออยู่ในที่ที่อากาศเย็นจะเริ่มมีอาการหนาวสั่นร่วมด้วยนะคะ ข้อสองค่ะ ผิวแห้งค่ะ ผิวแห้ง ผิวแห้งเพราะว่าอากาศเย็นที่สัมผัสกับผิวหนัง จะดูดเอาความชื้นบนผิวหนังของเราออกไปนะคะ จนทำให้เรารู้สึกว่าผิวแห้งบริเวณใบหน้า มือ และก็เท้าค่ะ ข้อสามนะคะ นิ้วมือนิ้วเท้านะคะ มีอาการอักเสบนะคะ เพราะว่าอากาศหนาวนะคะทำให้มีการบวมแดงคัน และก็เป็นรอยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ รู้จักโทษแล้วก็ประโยชน์ของฤดูฝนและก็ฤดูหนาวไปแล้ว อย่าลืมนะคะ ดูแลตัวเองให้ดีค่ะ ด้วยความรักและความเป็นห่วงของคุณครูระดับปฐมวัยทุกคนค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ ไปก่อนนะคะ หนาวจังเลย